มาดูผลงานกันนะคะ หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมคะว่าไม่มีเตาอบก็อบในกระทะแบบนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนเพื่อนๆมาทำเค้กแอปเปิ้ลสูตรไม่ใส่แป้ง แล้วก็ไม่ใส่เนย ทำง่ายๆในกระทะไม่ง้อเตาอบเลยนะคะ ขั้นตอนแสนง่าย ทำน่าทานด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีเท่านี้เองค่ะ หลักๆก็จะเป็นผลแอปเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ล ไข่ไก่ นมสด เกลือเล็กน้อย ข้าวโอ๊ต แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ล้างทำความสะอาดแอปเปิ้ลเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเอาส่วนที่เป็นส่วนของเนื้อนะคะ มาใช้ค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ เปลือกไม่ต้องปอกก็ได้ค่ะ ถ้าใครอยากปอกก็ได้นะคะ อันนี้เราเน้นมีสีสันของผลแอปเปิลด้วยค่ะ สีแดงๆนะคะ หั่นแบบนี้แล้วเราก็จะซอยเป็นเส้นเล็กๆสับให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ จะได้อร่อยเข้าเนื้อกันตอนที่เป็นเค้กแล้ว ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนผสมกันนะคะ เริ่มจากไข่ไก่สองฟองก่อน ตามด้วยแอปเปิลที่เราสับเอาไว้นะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ต น้ำตาลทราย หวานมากน้อยตามชอบเลยนะคะ เกลือเล็กน้อย แล้วก็นมสดค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ ตีเหมือนตีไข่เจียวเลยค่ะ ตีจนเข้าเนื้อกันแบบนี้แล้ว ข้าวโอ๊ตก็จะเริ่มอืดขึ้นมาหน่อยนะคะ เราจะพักรอไว้สักครู่นึงค่ะ ระหว่างรอพักแป้งเค้กเอาไว้ เจ๊ปานจะเตรียมแอปเปิลสำหรับทำท็อปปิ้ง เอามาหั่น หั่นให้ เอ่อ เอาไส้ออกก่อนนะคะ เม็ดเม็ดเอาออกก่อน แล้วหั่นตามชอบเลยค่ะ แต่ว่าให้เป็นเส้นบางๆ เราจะประดับเป็นท็อปปิ้งด้วยผลแอปเปิลที่เป็นบริเวณข้างบนนะคะ หั่นบางๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะตอนนี้แป้งเค้กแอปเปิลเราก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาหยอดใส่ถ้วยฟอยล์หรือถ้วยอะไรก็ได้ค่ะที่ทนความร้อนนะคะ แล้วนำแอปเปิลที่หั่นนะคะ มาประดับวาง เรียงตามความชอบเลยค่ะ ประดับจนสวยงามเป็นที่น่าพอใจก็เสร็จแล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้วิธีเอามาอบในกระทะแบบนี้นะคะ อบในเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าก็ได้ค่ะ วางบนกระทะแบบนี้ได้เลย อบในกระทะแบบนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันค่ะ ตอนนี้ก็อบอยู่ในกระทะมา สิบห้า นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูผลงานกันนะคะ หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมคะว่าไม่มีเตาอบก็อบในกระทะแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะอบต่อไปอีก สิบห้า นาทีนะคะ ผ่านมาแล้วอีก สิบห้า นาที รวมอบทั้งหมด สามสิบ นาที ขนมเค้กแอปเปิลของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆดูผลงานสิคะ อบในกระทะในเตาแก๊สง่ายๆแบบนี้เลย ผลงานก็เหมือนขนมอบทั่วๆไปค่ะ น่ากินมากๆ เจ๊ปานจะตักเนื้อด้านในให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ อื้อหือ หอมมากเลยอะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเค้กแบบเนื้อธัญพืช เนื้อผลไม้ ทำง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ รสชาติเปรี้ยวตัดหวานนะคะ อร่อยมากๆเลย หน้าตาดีมากๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานเค้กแอปเปิลก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ